สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบจะพาเพื่อนๆมากินตำซั่วกันเพื่อนๆจ๋าซื้อตำซั่วมาเนาะเพื่อนๆน่ากินมาก แล้วก็ซื้อโครงไก่ทอด สองชิ้นเพื่อนๆยายกบเลิกงานมาก็จะมานั่งกินส้มตำ นึกหิวมาหลายวันแล้วเพื่อนๆจ๋าเรามากินกัน ตำซั่วโหดูเพื่อนๆได้เยอะมาก สามสิบบาท ล้นจานเลย เสียดายเราไม่มีส้อม เราจะกินตำซั่วกันโหน้ำลายแตก <laughs> มองเห็นตำซั่วแล้วน้ำลายไหลเลยเพื่อนๆยายกบให้เขาเอาไม่เผ็ดมากเพื่อนๆเอาไม่เผ็ดมาก กลัวสั่งเผ็ดแล้วพริกเขาเผ็ดมากๆกลัวจะกินไม่ได้นะเหมือนคราวก่อนนู้น ลองลองก่อนเพื่อนๆมาเรามากินตำซั่วอร่อยๆกัน อืม ได้อยู่เพื่อนๆรสชาติบอกเขาเอา เปรี้ยวหวานสามรส อร่อย อืม เปรี้ยวมะนาว มะนาวสดๆอืม สมหิว อืม อร่อยเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมไก่ทอดกัน โครงไก่ทอด อืม อืม อร่อย